มารู้จักเมตาบอลิซึมกันค่ะ มันคือพลังงานที่ร่างกายเผาผลาญโดยเฉลี่ยแล้ว เราจะเผาผลาญพลังงานวันละ 2,000 กิโลแคลอรี่ค่ะ แต่ละคนจะเผาผลาญพลังงานในแต่ละวันไม่เท่ากันนะคะ และปัจจัยอะไรที่ทำให้ร่างกายเราเผาผลาญมากน้อย 1. อายุค่ะ คนที่มีอายุมากอวัยวะต่างๆ มักทำงานน้อยลง ร่างกายก็จะเผาผลาญพลังงานน้อยลง 2. กิจกรรมในแต่ละวัน ถ้ากิจกรรมมากก็เผาผลาญมาก 3. น้ำหนักตัว คนที่น้ำหนักมากกว่าก็จะเผาผลาญพลังงานมากกว่า เพราะว่าต้องใช้แรงในการเคลื่อนไหวตัวมากกว่า เหมือนรถยนต์ หากวิ่งเท่ากัน รถคันที่บรรทุกหนักกว่า ก็จะใช้น้ำมันมากกว่า 4. ปริมาณโปรตีน หรือว่ากล้ามเนื้อในร่างกายของเรานั่นเอง คนที่มีกล้ามเนื้อมาก ร่างกายก็จะเผาผลาญพลังงานมากกว่า อย่างเช่นนักกีฬาเพาะกายนะคะ ก็จะเผาผลาญพลังงานมากกว่าคนทั่วไปเลยค่ะ 5. โรคบางประเภทอย่างเช่นไทรอยด์ประเภทที่1นะคะ จะทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้น้อยกว่าปกติ และประเภทที่2ก็จะทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานมากกว่าปกติ น่าสงสารเชียว และสุดท้ายค่ะ 6 ยาบางประเภทอย่างเช่นยาคุมกำเนิดบางยี่ห้อ ก็ส่งผลให้ร่างกายเราเผาผลาญพลังงานน้อยลง ยาแก้แพ้ที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ก็จะทำให้น้ำหนักเราลดลงได้ยากขึ้นค่ะ ติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้กับป้าณัฐได้อีกนะคะ ตอนต่อไปค่ะ